รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยอย่าพี่ ว้าย
รับหน่อยนะ
ท็อปกับ ซวง
เปล่า ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ผมกับพี่ท็อปก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ตี้แน่ใจเหรอ
Questioning คนที่ยังไม่แน่ใจกับเพศสภาพตัวเอง หรือผู้ที่กำลังค้นหาอยู่ว่าตัวเองมีรสนิยมทางเพศแบบใด
สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone AIS Play โหลด Play ดูเพลิน
ตี้ มาทำอะไรดึกๆวะ
งั้นกอดพี่ได้ปะ
ฮะ กอดทำไมอะ
แล้วกอดครั้งนี้รู้สึกอะไรไหมอะ
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ไม่มีอะไรอะพี่
ไอ้ตี้มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อะ อยู่ดีก็เข้ามากอด
แล้วท็อปรู้สึกอะไรไหมอะ
บ้า จะไปรู้สึกได้ยังไงอะ ไอ้ตี้มันเป็นผู้ชายนะ
แต่ว่าเมื่อกี้หน้าตี้ตอนที่โดนผลัก สมมติว่ามันเริ่มรู้สึกบางอย่างกับท็อปแล้วนะ
ตี้ ตี้ เมื่อกี้กูขอโทษนะ กูตกใจนิดหน่อยอะที่มึงเข้ามากอดกู
ผมก็ขอโทษนะพี่ ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่อะ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
พี่ ผมไม่อยากทำแล้วว่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ ทำให้มึงรู้ว่า กูไม่ได้รังเกียจมึง
เปลี่ยนแนวตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มึงกับกูอ่ะ เรากอดกันได้ทุกเมื่อ แต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งทิ้งกูได้ไหมวะตี้ ผมจะไม่ทิ้งพี่ พี่ มึงสัญญากับกูแล้วนะเว้ย สวง สวง พี่
เอ้ยอย่าน้อง พี่ไม่ใช่แนวนั้น
ผมไปถามว่าพี่เห็นแฟนผมบ้างไหม
แฟนน้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสิพี่เห็นบ้างไหม
เฮ้ยตั้งแต่พี่เฝ้าแถวเนี้ย ยังไม่เห็นน้องผู้หญิงเขาลงมาเลย
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรอะพี่
ไอ้ตี้มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อะ อยู่ดีก็เข้ามากอด
แล้วท็อปรู้สึกอะไรไหมอะ
ฮัลโหลโอกาสทองมาถึงแล้วค่ะ
โอกาสอะไรเหรอครับ
คืองี้เขากำลังอยากได้คู่จิ้นไปเล่นหนังใหญ่
จริงเหรอครับพี่
จริงสิยะแต่ว่างานเนี้ยต้อง cast นะ และถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาเนี่ยทางทีมงานเนี่ยเขาก็จะโปรโมทหนังนะว่าคู่จิ้นคู่เนี้ยเกิดรักกันนอกจอขึ้นมาทีนี้แหละสาวจิ้นนางก็จะดิ้นตายส่วนเธอก็จะโด่งดังในฐานะพระเอกหนังใหญ่
เอาสิครับพี่ ขอให้ผมได้เล่นหนังก็พอ
อด แต่คือว่างี้ตะเกียพี่โทรไปหาตี้มันมาแล้วมันก็ยังไม่ให้คำตอบพี่ไงมันบอกว่ามันขอคิดดูก่อนน่ะ แล้วเขาจะแคสวันจันทร์นี้แล้วอ่ะพี่ต้องให้คำตอบเขาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่งั้น เดี๋ยวผมไปคุยกับไอ้ตี้เอง
นี่ท็อปบอกตี้มันเลยนะว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มากันง่ายๆนะและถ้าเกิดว่าหนังเปรี้ยงขึ้นมานะเธอสองคนนะก็จะโด่งดังในฐานะพระเอกหนังใหญ่ไม่ใช่แค่เน็ตไอดอลอ่ะ
ได้เลยครับพี่ สวัสดีครับ
ทำอาหารซะเยอะเลย หายโกรธผมแล้วเหรอครับ
ใครบอกจานหนึ่งอะใส่ยาพิษด้วยนะเลือกกินดีๆล่ะ
โห ใจร้ายอะ
ไหนบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ก่อนมา
ก็ถ้าไม่หายงอนอะ ก็ไม่บอกหรอก
ไม่บอกก็งอนนะ
บอกก็ได้ ก็ ก็ที่จะบอกอะ
จะรับไหม
ไม่อะครับไว้ค่อยคุยก็ได้
ตี้กินข้าวอยู่อ่ะมีอะไรหรือเปล่าท็อป
ผมขอคุยกับตี้หน่อย เรื่องงานครับ
เรื่องงานอ่ะ จะคุยไหม
ฮัลโหลพี่ ถ้าเรื่องนั้นน่ะผมคุยกับพี่ตุ๋ยแล้วนะ
แคสวันจันทร์นี้แล้วนะเว้ย
ค่อยคุยได้ว่าพี่ขอกินข้าวกับแฟนก่อน แค่นี้นะ ไปกินข้าวกัน กินแล้วนะ
ใช้ได้ไหม
อืมอร่อย นี่นะ เห็นไหมบอกแล้วว่าเก็บได้ ใครมาพี่
แต่นี่มันเป็นโอกาสของเราเลยนะเว้ย
โอกาสของใครกันแน่ ถ้าไป ก็เลิกกัน
มึงสัญญากับกูไม่ใช่เหรอ
อะไรที่ทำให้ผู้ชายอย่างเรารู้สึกว่าชอบผู้ชายคนหนึ่งได้ครับ